สวัสดีครับ อิสานบ้านเฮาครับ หลังจากปีใหม่แล้วก็ผมก็มาทำงานตามปกติครับพี่น้องครับ เมื่อวานนี้ก็ฉาบปูนกับสี่แผงนี่ครับ ฉาบไปปูกระเบื้องครับ สูงประมาณสามเมตรครับสี่แผงนะครับ โอ้ตกใจหมดพี่น้องครับนี่ย่างเข้ามาจักว่ามันเป็นหยังแมวบ่มากัดหนูครับ ครับขาดสองท่อนหมดครับ แมวกัดหนูบ่ครับ นี่ครับ หัวขาด สงสัยแมวแล้วครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมฉาบปูนผมบ่เห็นนะครับ เตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ประตูครับนี่ นี่ครับ เตรียมไว้แล้วครับ เดี๋ยวก็ได้ปูกระเบื้องครับ กระเบื้องก็มาแล้วพี่น้องครับ <coughs> มาประมาณเป็นร้อยกล่องหมดแล้วครับนี่ครับ กระเบื้องครับ มาตอนแรกครับ กระเบื้อง สีนี่แหละครับ พี่น้องครับ ปูฝาผนังครับ ครับ กระเบื้อง ปูฝาผนังเนาะครับ สูงสามเมตรพี่น้อง มีสองห้องนะครับห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็คือหน้างานนะครับ ฉาบใกล้สิแล้วแล้วครับ เนื้อห้องน้ำนะครับพี่น้องครับนี่นี่ห้องน้ำสี่แผงครับนี่ฉาบเมื่อวานครับ ห้องคุณก็สี่แผงคือกันครับ เป็นแปดแผงทั้งหมดแล้วครับ ปูกระเบื้องนะครับบัดนี้เจ็ดโมงกว่าๆนี่ครับ กินข้าวแล้วครับบัดทีนี้รอเวลาลงงานครับ เมื่อกับประมาณสี่โมงเนาะครับ เพราะว่าพักตอนเที่ยงบ่ได้พักเที่ยงเนาะครับ คือว่ากินข้าวแล้วก็ลงเลยครับบ่ได้พักเที่ยงครับ ก็เลยกลับเว้นแหน่จักหน่อยครับ ไปหากินข้าวกินน้ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะเตรียมตัวเตรียมเวลานะครับ <coughs> กับข้าวมีหยังเนาะครับนี่มีปิ้งไก่นะครับ กินตามประสาบ้านเฮานะครับตำแจ่วครับแจ่วหมกเผ็ดปิ้งไก่ครับ หมูทอดครับ กินอยู่สองสามคนสองสามอย่างนะครับ กินข้าวก็เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ